สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดี ท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับ เจอกันอีกนะครับกับอาจารย์วันเดอร์ เลขเด่นรายวันกับอาจารย์วันเดอร์วันนี้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์วันหยุด เราไปเช็คดวงกันเลยครับวันนี้จะมีโชคไหม ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกห้า เรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือต้องมี การเปลี่ยนงานใหม่นะครับ การเงินครับเงินทองไม่ค่อยคล่องมือครับ ไม่เข้าตามเป้าตามกำหนดนะอาจทำให้เครียดได้ ความรักวันนี้สมหวังนะครับ หวานชื่น สมปรารถนาทุกประการสำหรับคนที่มีความรัก เคล็ดลับการเสริมดวงครับวันนี้ให้กราบไหว้บูชาพระพุทธชินราชนะครับ สีมงคลครับสีแห่งโชคลาภคือสีชมพูนะครับวันนี้ อัญมณีเสริมดวง ของวันนี้นะครับเป็นพลอยสีชมพูนะครับ เพื่อนๆที่ติดตาม เมื่อวานคงโชคดีกันนะครับ ไปครับ ก่อนที่เราจะไปดู เลขมงคลเลขเด็ดวันนี้นะครับอาจารย์ขอฝากนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับ การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่อาจารย์จะลง ใน ห้องนะครับ ผลเมื่อวานนะครับฮานอยวันที่สิบเก้า สิงหาหกห้า เมื่อวานกลุ่มเลขเด่นนะครับศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด เก้าฟันเด่นหนึ่ง ฮานอยพิเศษนะครับ เข้าเจาะหกศูนย์นะครับผลสามหกศูนย์สี่สามฮานอยปกติครับสามศูนย์สามหนึ่งห้าเข้าฟันเด่น นะฟันเด่นหนึ่ง แล้วก็ฮานอย vip ผลแปดสี่หนึ่งศูนย์ห้าก็เข้าฟันเด่นหนึ่งนะครับ ไปดูเลขกันเลยครับวันนี้เลขมงคลเลขเด่น กลุ่มเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่ยี่สิบ สิงหาคมสองห้าหกห้านะครับวันนี้วันเสาร์นะ กลุ่มเด่นก็มีศูนย์ครับมีหนึ่ง มีสอง มีหก แล้วก็เก้านะกลุ่มเลขเด่นของวันนี้นะ เลขมงคลวันนี้นะ ฟันเด่นๆครับวันนี้ ฟันเน้นๆฟันเม็ดเดียว สำหรับสายวิ่งรูดนะครับ วันนี้อาจารย์ฟันไปที่หกนะครับหกเม็ดเดียวครับ สายวิ่งสายรูดจัดครับหก ชุดเจาะครับวันนี้ ชุดเจาะรวม ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง หก สอง เก้า แล้วก็หก เก้าครับ จับคู่ชนครับ จับคู่ เจาะเด่นๆครับวันนี้ เจาะไปที่ตัวเด่นครับหก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง แล้วก็หก เก้า ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะ อากาศเปลี่ยนแปลงวันนี้ฝน ฝนหนักมากเลย สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี